ในโลกโบราณ มีอารยธรรมหนึ่งที่เชื่อว่า ชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง พวกเขาได้สร้างพีระมิดขนาดมหึมา เพื่อเป็นบ้านหลังสุดท้ายของผู้ที่ล่วงลับ และเพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาไว้ชั่วนิรันดร์สำหรับชาวอียิปต์โบราณ ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านไปสู่ชีวิตใหม่ และเพื่อให้วิญญาณได้เดินทางไปสู่ดินแดนแห่งความอมตะ ร่างกายจะต้องได้รับการเก็บรักษาอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือจุดเริ่มต้นของพิธีกรรมที่เรียกว่า การทำมัมมี่ พิธีกรรมนี้ใช้เวลานานถึง เจ็ดสิบ วัน เริ่มต้นจากการนำเครื่องในทั้งหมดออกจากร่างกาย เพื่อป้องกันการเน่าเปื่อย จากนั้นร่างกายจะถูกนำไปแช่ในสารละลายที่เรียกว่านาตรอน เพื่อให้ร่างกายแห้งสนิทและสมบูรณ์แบบ อวัยวะภายในที่ถูกนำออกมา จะถูกนำไปเก็บไว้ใน โถคาโนปิก เป็นโถขนาดเล็กที่มีรูปสลักของเทพโอรสแห่งเทพฮอรัสถึงสี่องค์ เป็นตัวแทนของเทพที่คอยปกป้องคุ้มครองอวัยวะ และเป็นเหมือนบ้านหลังสุดท้ายของอวัยวะเหล่านี้ จากนั้นร่างกายที่แห้งสนิทจะถูกนำมาห่อด้วยผ้าลินินสีขาว อย่างบรรจงและประณีต ระหว่างการห่อ นักบวชจะใส่เครื่องรางและยันต์ต่างๆ เพื่อเป็นเกราะป้องกันจากวิญญาณชั่วร้าย และเพื่อให้แน่ใจว่าวิญญาณจะไปสู่สุคติ และในที่สุด ร่างกายก็จะกลายเป็นมัมมี่ที่สมบูรณ์แบบ ถูกนำไปเก็บไว้ในโลงศพที่ทำจากหินหรือไม้ชั้นดี พร้อมกับหน้ากากทองคำและเครื่องประดับล้ำค่า เพื่อเป็นตัวแทนของชีวิตหลังความตายที่หรูหรา และเพื่อรอคอยการฟื้นคืนชีพในวันสุดท้าย แต่สำหรับคนที่ไม่ได้รับเชิญ การบุกรุกสุสานฟาโรห์เป็นสิ่งต้องห้าม เพราะมีตำนานที่เล่าขานถึงคำสาปของมัมมี่ ที่จะลงโทษผู้ที่รบกวนการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ของฟาโรห์ทำให้เกิดเรื่องราวลี้ลับมากมายที่ไม่อาจอธิบายได้